สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาเจอผมต้าเหมือนเดิมในรายการต้ากับตูนนะครับรายการที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับแง่มุมต่างๆเกี่ยวกับฟุตบอลไทยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทีมชาติไทยลีกหนึ่ง สอง สามฟุตซอลถ้ามีประเด็นเนี่ยเจอกันทางช่องทางนี้เป็นประจำนะครับวันนี้มีเกมตกค้างในไทยลีกหนึ่งเนี่ยเลื่อนมาเป็นเล่นในวันนี้ก็เลยต้องเอามาวิเคราะห์ให้ฟังกันสักหน่อยในเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับไปดูทรูแบงคอกครับทีมอันดับสามวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางราชบุรีมิตรผลทีมอันดับห้านะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับทรูแบงคอกไม่มีแพ้เลยนะครับเป็นการชนะสามเสมอสองครับเกมล่าสุดบุกไปอัดชลบุรีถึงบ้านเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางราชบุรีชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางลีโอเชียงรายมาแบบจืดๆนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ทรูแบงคอกแนวรับจะมีทางพันทองสงนำทัพมานะครับตรงกลางเฮเบอร์ตี้เฟร์นันเดสหน้าเป้าก็จะเป็นทางวันเดอร์ลุสนะครับเป็น false nine นะครับส่วนทางราชบุรีข้างหลังจะมีทางพักจุนฮยองครับตรงกลางจักรพันธ์แก้วพรหมหน้าเป้าจะเป็นทางแดนเล่ครับแนวรับผิวสีนะฮะแต่ว่าทรูแบงคอกซีซั่นนี้มาตรฐานสูงมากนะครับพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยในซีซั่นนี้แล้วการที่บุกไปปราบชลบุรีที่ร้อนแรงของโค้ชเตี้ยมาได้เนี่ยทำให้ความมั่นใจเนี่ยมาเต็มนะครับและคุณภาพเวลาเล่นในบ้านของพวกเขานี่ต้องบอกว่าเชื่อใจได้เลยนะครับไว้ใจได้ต้องมาเจอทางราชบุรีที่ช่วงหลังดูหลุดหลุดชอบกลนะครับเอาแน่เอานอนอะไรไม่ค่อยได้เกมรับก็แย่เกมรุกก็ฝืดๆนะครับเพราะฉะนั้นดูภาพรวมต่างๆนานาแล้วราชบุรีกำลังแกว่งครับทรูแบงคอกกำลังมั่นใจแถมเล่นในบ้านผมมองว่าผ่านได้ครับวันนี้ทรูแบงคอกน่าจะเปิดบ้านเอาชนะราชบุรีสบายๆครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับลุ้นฟุตบอลมันๆอย่าลืมกดตามลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ของพวกเราเพื่อเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะฮะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือไปที่ ไลน์ แอด toon united ก็ได้ครับมีความสนุกความบันเทิงรอคุณอยู่ตรงนั้นทุกวันครับวันนี้ผมหมดหน้าที่ตรงนี้แล้วนะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ ไปก่อนครับสวัสดีครับ